ลูกหม่อนหลังบ้านของเรากำลังงามค่ะ ลูกดกเลยนะคะ เรามาเก็บลูกหม่อนค่ะ นี่ไง นี่ค่ะ ลูกสวยๆ เลยนะคะ เก็บลูกหม่อนกันค่ะ นี่ ลูกหม่อนหลังบ้านของเรานะคะ เราเก็บเฉพาะลูกที่สุกแล้วนะคะ ต้นนี้ออกเยอะเลย ส่วนอีกสี่ต้นกำลังเป็นลูกน้อยๆ อย่างนี้นะคะ น้อยๆ ยังไม่สุกนะคะ นี่ค่ะ กำลังติดผลค่ะทุกคน กำลังติดผลนะคะ จะมาเลาะต้นหม่อนหลังบ้านของเราค่ะ นี่ค่ะ หม่อนหลังบ้านนะคะ นี่ติดเยอะเลย พวงนี้เยอะเลยค่ะ กำลังงามนะคะ หม่อนของเรากำลังงาม กำลังติดผลค่ะ ต้นนี้ติดลูกเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ยังเปรี้ยวๆ อยู่นะคะ ถ้ามีสีแดงๆ แบบนี้ยังเปรี้ยว ข้างล่างเต็มเลยค่ะทุกคน นี่ไง สุกเต็มเลย โอ้ย สุกมาก อันนี้สุกมาก สุกมาก สุกมากก็กินไม่ได้นะคะ ได้ลูกหนึ่ง อันนี้กินไม่ได้ นี่ค่ะ สุกตั้งแต่โคนต้นเลยนะคะ ขึ้นไปข้างบน นี่ค่ะ ว้าว ลูกนี้ ลูกสุดท้ายแล้วค่ะที่เราจะเก็บ ปึ๊ด นี่ สดๆ จากต้นเลยนะคะ มัลเบอร์รี่หรือว่าลูกหม่อนหลังบ้านของเราค่ะ แม่เหมียวชอบกินนะคะ แม่เหมียวก็ปลูกนะคะ อันนี้ปลูกเองกับมือนะ ก็จะมีห้าต้นเนาะ อันนี้ต้นที่หนึ่ง อันนั้นก็เป็นสี่ต้นนะคะ เราปลูกได้ 1 ปีแล้วค่ะ ไม่ใช่ ปีครึ่งละ ปีครึ่งแล้วนะคะ ตั้งแต่เราเริ่มทำคลิปเลยนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ ขอบคุณที่มาเก็บหม่อนด้วยกันนะคะ กินสดๆ อร่อยค่ะ